วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที
นายสุรพันธ์ สุริยพันตรี พัฒนาการอำเภอนางรอง มอบหมายให้เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน นักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบอำเภอนางรอง จัดกิจกรรมการพัฒนาพื้นที่แลกเปลี่ยนความรู้ ในรูปแบบการแลกเปลี่ยนแรงงาน เอามื้อสามัคคี ร่วมกันเตรียมหลุมสำหรับปลูกต้นไม้ โดยดำเนินการปลูกป่า สาม อย่างเพื่อประโยชน์ สี่ อย่าง
ณ พื้นที่แปลงนายทองดา จัตุรัส บ้านหนองตาไก้ หมู่ที่ สาม ตำบลหนองกง อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์
โดยวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ เพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผ่านการจัดกิจกรรมการรวมกลุ่มกันพัฒนาพื้นที่ และทำให้เกิดความรักความสามัคคี และการช่วยเหลือเกื้อกูลกันในชุมชน